สำหรับช่วงเวลาของการทำความเย็นนะคะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการเลือกใช้ พี ยู โฟม ZENCOOL สองนิ้วอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท้องฟอยล์อย่างที่เห็นอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นท้องฟอยล์ขาวนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีสีขาวสะอาดเลย เวลาขึ้นไปอยู่บนหลังคานะคะ ท้องใต้ท้องเนี่ยก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นฝ้าเพดานไปในตัวนะคะ ซึ่งตัวสองนิ้วเนี่ยตอบโจทย์ความเย็นมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะลดอุณหภูมิลงได้ประมาณ สามถึงห้า องศาด้วยกันเลยนะคะ และที่ตั้งอยู่ให้เห็นเนี่ยนะคะ ก็เป็นสีเขียวค่ะ เรียกว่าเป็น Bright Green BlueScope ZENCOOL นะคะ ซึ่ง BlueScope เนี่ยเวลาเขาผลิตออกมาจะมีการสกรีนทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ถ้าหากบางคนไม่ชอบสีเงาเงาก็สามารถ request เป็นสีด้านได้ ซึ่งสีด้านเนี่ยจะอยู่ในโหมด Clean Carbon ค่ะ ซึ่งเป็นโหมดที่เหมาะสมสำหรับบ้านเมืองเรามากๆ เพราะว่าจะเป็นชั้นเคลือบที่หนา เอ แซด หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยกันนะคะ ถามว่า ZENCOOL เนี่ยเขาเคลือบมาเท่าไหร่ ตัวนี้เคลือบอยู่ที่ เอ แซด เจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งเหมาะสมกับการใช้งานภายนอกปกตินะคะ นอกจากความสามารถในการสะท้อนความร้อนของผิวชั้นเคลือบของตัว BlueScope ZENCOOL ที่ช่วยสะท้อนความร้อนออกไปส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนใหญ่ๆเลยก็คือการ support การปกป้องความร้อนให้ความร้อนที่อยู่บนหลังคานะคะ ส่งผ่านมาดูภายในอาคารได้ นี่ก็คือตัว พี ยู โฟม ZENCOOL สองนิ้วนะคะ ต้องบอกว่า พี ยู โฟม ZENCOOL เท่านั้นนะคะ เพราะว่า พี ยู ของเราเนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นมากมายนะคะ เนื่องจากว่าเป็น พี ยู โฟม Closed Cell แล้วก็มีคุณสมบัติในการปกป้องบ้านจากความร้อนและดูดซับเสียง เวลาที่มีฝนตกลงมาแรงๆนะคะ ภายในบ้านก็ยังคงเงียบสนิทอยู่นะคะ และอีกนิดนะคะสำหรับคนที่กำลังอยู่ระหว่างก่อสร้าง หรือว่ากำลังเริ่มที่จะสร้างบ้าน หรือโรงงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าตัดสินใจว่าจะเลือกใช้ พี ยู โฟม ZENCOOL โดยเฉพาะ สอง นิ้วนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องซื้อเหล็กเยอะเกินไปนะ คุณเอาไปใช้เนี่ยเหล็กแปที่เคยวางอยู่ หนึ่ง เมตรเนี่ยขยับไปห่างๆเลยค่ะ ถ้าเป็น สอง นิ้วเนี่ยขยับไป สอง เมตรได้เลยนะคะ เพื่อที่จะประหยัดในส่วนของโครงสร้างค่ะ เดิมถ้าคุณใช้แปอยู่ร้อยเส้น ลองนึกดูว่าคุณใช้แค่ ห้าสิบ เส้น อันนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าเมื่อมี พี ยู โฟม ZENCOOL เข้าไปแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะทิ้งระยะห่างได้ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ มันตอบโจทย์การใช้งานในอนาคตอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ เพราะในอนาคตถ้าคุณต้องการใช้โซลาร์เซลล์สามารถที่จะวางเขาบนหลังคาได้นะคะ โดยอาจจะมีขาช่วยยึดซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องน้ำหนักนะคะ การเลือก พี ยู โฟมก็สำคัญนะคะ ถ้าคุณเลือกใช้โฟม พี ยู จากผู้ผลิตที่คิดแต่เรื่องประหยัด คิดแต่เรื่องลดต้นทุนไม่นึกถึงคุณภาพและการใช้งานหลังจากนั้น บอกเลยว่าคิดผิดค่ะ คุณต้องเลือกซื้อจากผู้ผลิตที่มีคุณธรรมนะคะ เรายึดมั่นในอุดมการณ์ว่าต้องทำออกมาให้ดีที่สุด พอเรารู้ว่าการใช้งานสำหรับบ้านสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ มันสำคัญมากๆ เราให้ความสำคัญกับคุณภาพเป็นอันดับหนึ่งนะคะ และเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะรู้เลยว่าการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคุณคิดไม่ผิดเลย และคุณจะเต็มไปด้วยความภูมิใจที่ได้เลือกซื้อสินค้าคุณภาพที่ดีที่สุด ไปใช้กับบ้านเรือนกับอาคารกับโรงงานของคุณค่ะ